ระบายสีวงกลม บอกวิธีหาคำตอบ และเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวก หรือประโยคสัญลักษณ์การลบ มีภาพมาให้เป็นแก้วน้ำ สิบสอง บาท สบู่ แปด บาท ฟางซื้อแก้วน้ำหนึ่งใบ และสบู่หนึ่งก้อน ต้องจ่ายเงินกี่บาท ถ้าซื้อแก้วน้ำหนึ่งใบ จ่ายเงิน สิบสอง บาท แล้วก็ต้องการซื้อสบู่อีกหนึ่งก้อน ก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก แปด บาท จ่ายเงินมากขึ้น ต้องทำวิธีบวกหรือวิธีลบคะ เพิ่มขึ้นมากขึ้น ก็ต้องทำวิธี วิธีบวกก็คือทำการบวกนั่นเอง เราก็จะต้องนำราคาของแก้วน้ำก็คือ สิบสอง บวกด้วยราคาของสบู่ก็คือ แปด ก็นำ สิบสอง บวก แปด ทำการบวกเลข สิบสอง กับ แปด จำนวนใดมากกว่ากันคะ สิบสอง สิบสอง ไว้ในใจ แปด กางออกมา ชูขึ้นมา แปด นิ้ว นับรวมกัน หดลงไปทีละนิ้วนะคะ สิบสอง แล้ว สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สิบสอง บวก แปด เท่ากับ ยี่สิบ ก็คือ ฟางซื้อแก้วน้ำหนึ่งใบ และสบู่หนึ่งก้อน ต้องจ่ายเงิน ยี่สิบบาท ระบายสีวงกลม บอกวิธีหาคำตอบ และเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวก หรือประโยคสัญลักษณ์การลบ มีรูปมาให้ ตังซื้อชมพู่สิบห้าผล แบ่งใส่ถุงสองใบ ถุงแรกใส่แปดผล ถุงที่สองจะมีชมพู่กี่ผล ซื้อทั้งหมดสิบห้าผล ใส่ถุงใบแรกไปแล้วแปดผล จะเหลือใส่ถุงใบที่สองกี่ผล ซื้อสิบห้าใส่ไปแล้วแปด แล้วจะเหลืออีกกี่ผลต้องทำวิธี วิธีลบก็คือการลบนั่นเอง เราก็จะต้องนำจำนวนที่เราต้องการซื้อก็คือเท่าไหร่คะ สิบห้า ไปลบออกด้วยจำนวนที่ใส่ไปในถุงใบแรกก็คือลบด้วย แปด ก็จะรู้ของ อ่า จำนวนของชมพู่ในถุงที่สอง ก็จะได้ว่า สิบห้า ลบ แปด ทำการลบเลข แปด ไว้ในใจ นับต่อไปให้ถึง สิบห้า ชูเพิ่มขึ้นมาทีละหนึ่งนิ้วนะคะ แปด แล้วต่อไป เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้เท่าไหร่คะ ได้เจ็ดก็คือ สิบห้า ลบ แปด เท่ากับ เจ็ด ตังซื้อชมพู่ สิบห้า ผล แบ่งใส่ถุงสองใบ ถุงแรกใส่แปดผล ถุงที่สองจะมีชมพู่ เจ็ด ผล
SUPERKATT.